ครับเพชรภูเขียวครับหจก.กรุ๊ฟสุทธิครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเดือนกว่า
ซ้อมอยู่ไหนครับไฟต์นี้
ซ้อมอยู่ลูกเจ้าแม่สายทอง
ที่บุรีรัมย์เลย
ครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นู่น
มีวรพลครับ
แล้วก็พวกในค่ายช่วยกัน
ใช่
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
19ครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่ดิ
168ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ปล่อยๆก็56 57ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับเนี่ย
ไม่หมัดมั้งครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับโทน ได้ข่าวเจอกันมากี่ครั้งนะครั้งหนึ่งเป็นไงบ้างตอนนั้น
ครั้งหนึ่ง ครั้งนั้นชนะครับ
อ๋อชนะเข้ามาแบบไงเบียดกันหรือว่าขาดเลย
เบียดเบียดครับ
อ๋อเบียดชนะเข้ามาแล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ปะ
ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
เข่าครับ
อ๋อแต่เขามันจะใช้ยากนิดนึงเนาะแล้วเราเตรียมแผนอะไรมาเผื่อไว้มั่ง
ก็มีมาอยู่ครับรอดูครับ
อ๋อให้ดูไปเกี่ยวเองเนาะให้ติดตามกันเอาเอง แล้ววันนั้นเราต่อยกับเขาไว้เวทเท่าไหร่
119ครับ
วันนี้
120ครับ
อ๋อไม่ต่างเนาะปอนด์เดียว แล้วเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนชัยภูมิครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากเชียร์เด็กชัยภูมิด้วยครับทำเต็มที่ครับ
ครับขอบคุณมากครับน้องชายครับผม